นี่ครับ ล้างเห็ดครับ โอ้ย ล้างเห็ด
เห็ดเป็นบ่ล้าง
ไปเก็บมาใหม่ๆ ครับนี่ ล้างเห็ดไปป่นครับนี่ โอ้ เห็ดกอไข่ครับนี่ โอ้
ไข่เห็ด
พี่เห็ดไข่ นี่ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่ เห็ดไข่ทั้งนั้นเลยครับนี่
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
คั่วพริกครับ สิตำป่นเห็ดครับนี่ คั่วพริกก่อน คั่วพริกก่อนแล้วก็จะเอาเห็ดมาคั่ว นี่ครับ เห็ดเราก็จะเลือกไปป่นนะครับ ป่นเห็ดไข่ครับนี่ ป่นเห็ดกอไข่ครับนี่ หอมๆ ครับ ติดแก๊สเลยครับ นี่ครับ ป่นเห็ดครับ ป่นเห็ดไข่ หอมเลยครับนี่ โอ้ย หอม กลิ่นหอมครับนี่ แหม หอมหอมหอมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปป่นกันเลยครับ อ้าว ลงมือทำเลยครับ นี่ครับ ตำพริกป่นเห็ดครับนี่ คั่วพริก หอมกระเทียม อ้าว พร้อมแล้วละครับ เห็ดสุกแล้ว เอาลงครกเลยครับ นี่ นี่ครับนี่ ป่น เมนูป่นเห็ด คั่วจนเละสุกแล้วครับ เพราะดอกบานครับ มันไม่ดอกตูม ยั่วได้เลยครับ มาปรุงรสก่อนครับ ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บน้อย นี่ครับ แซ่บแน่นอนครับ น้ำปลาร้าลงไป โอ้ น้ำปลานิดนึงพอ มันจะเค็มครับพี่น้องครับ เอาครับ ยั่วให้เข้ากันครับ นี่โคเล่ โคเล่ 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 นี่ โอ้ย หอมเห็ดไข่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยครับพี่น้องครับนี่ โอ้ ชิมเบิ่ง โอเค โอเค เอาผักโรยเลยครับทีนี้ครับ หอมชี ผักหอมเปรย์ หรือผักชีใบเลื่อยนะครับพี่น้องครับ นี่โรยลงไปแล้วเรียบร้อย อ้าว นี่ โคเล่ โคเล่ ให้ผักเข้ากันครับ เอาละครับ เรียบร้อย ตักเลยครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ อ้าว ทีนี้ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ โอ้ เทลง เทลง นี่เต็มครกแล้วครับ บุ้ม นี่ยังหอมครับ เต็มจานเลยครับ ป่นเห็ดไข่ครับนี่ โอ้ นี่ครับ เห็ดปลวก เห็ดปลวกหรือเห็ดโคนครับนี่ โอ้ สวยงามครับ หลายครับนี่ โอ้ นี่ครับ เห็ดเก็บมาจากสารคามครับนี่ นี่ ทั้งแกง ทั้งทอด ทั้งผัด โอ้ หลากหลายเมนูครับนี่ รอเบิ่งเมนูครับว่าสิเฮ็ดหยังกิน เอาครับ น้ำมันลงครับ จะทอดเห็ดแล้วครับ ทอดเห็ดโคน น้ำมันลงไป นี่ครับ เห็ดโคนเราครับ จะเอาลงทอดแล้วครับ มันเยอะมาก ไม่รู้จะทำอะไรกิน ลงกระทะเลยครับ โอ้ย นี่ครับ ทอดเห็ดโคน นี่ โอ้ย ครับ นี่ทอดพอเหลืองนะครับ ไม่กี่นาทีครับ แล้วก็รสดีโรย หวานๆ เอาครับ จะได้ที่แล้วครับ เหลืองแล้วครับ พอแล้วครับนี่ พอแล้วครับ ปิดแก๊สเลยครับ นี่ ตักเลยครับ นี่ ป๊าบ ป๊าบครับ ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอารสดีโรยเลยนะครับ อ้าวครับ รสดีโรยนิดหน่อยครับ เพื่อความเข้มข้น เพื่อความนัวครับ ไปลองชิมกันเลยครับพี่น้องครับ อ้าว ลองชิมเลยครับ เป็นไงครับ
ล้างเห็ด
จะหวานๆ
เนี่ยกำลังล้างเห็ด
กลมกล่อมกับรสดีหอม โดยธรรมชาติ
หอม แต่รสดีน้อยไปหน่อย
ชิมแล้ว คือจนเดียวว่า
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดแชร์ในช่องนิยม ชมทุ่งด้วยนะครับพี่น้องครับ